เกษตรกรก็ ดูจากใบหน้าดวงตาแล้วก็น่าจะมีความสุขดีในราคาข้าวขนาดนี้ เพราะราคาข้าวดีเขาอยากให้เขามีรายได้เพิ่มนะครับหน้าที่กรมชลก็ ทางเจ้าที่ดูจาก การนำเสนอแล้วดูจากรายละเอียดแล้วจากการซักถามแล้วก็ผมเชื่อว่าเจ้าที่เข้าใจดีแล้วก็เข้าใจถึงความต้องการของพี่น้องประชาชน เราทำหน้าที่ตอบสนองกับพี่น้องประชาชนได้ดีมากครับแล้วนี่นอกระบบนะครับ
หนี้นอกระบบก็ถ้าหากว่าเกษตรกรได้ทำนาปังแล้วก็นาปีต่อเนื่องกันทำให้มีอาชีพเสริมเกษตรกรก็จะ น้อยลง
นอกระบบเดี๋ยวกระทรวงมหาดไทย กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะช่วยนะครับผู้บัญชาการตำรวจภาคหนึ่งเข้ามานะครับเราจัดตลาดนัดอยู่แล้วนะครับถ้าใครแบบจ่ายไป ดอกเบี้ยอย่างเดียวก็เกินเงินต้นไปแล้วเนี่ยต้องยกเลิกนะครับอย่ากลัว